บุคคลผู้มีอัธยาศัยพร้อม เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาบรรลุเลยบุคคลประเภทนี้เรียกว่าอุคติตันอยู่รู้พลัน เหมือนบัวพ้นน้ำญาติอยู่ บัวพ้นน้ำพอพระอาทิตย์ทอแสงก็เบ่งบานทันที แต่พวกเรานี่ฟังแล้วฟังอีกนะญาติโยม ฟังพระเทศก็นั่งหลับนั่งหน้าธรรมาสน์ก็หลับอ้าวฟังวิทยุก็หลับอีก เอ๊ะมันจะบรรลุเมื่อไหร่ญาติโยม พูดไปก็พูดนะญาติโยมนะ อ้าวทำกันไปโยมต้องอาศัยการสะสมการอบรมทำกันไปบ่อยๆมากน้อยอย่าได้กำหนด ขึ้นชื่อว่าบุญเนี่ยเราควรกระทำ อย่าไปคิดว่าต้องมากหรืออย่าไปคิดว่า เราโอกาสที่จะไปทำนะมันต้องถึงเวลานั้นถึงเวลานี้นี่เป็นความคิดที่ไม่ถูก พอพูดถึงว่าการบรรลุธรรมว่าบุญเป็นที่พึ่งเนี่ยญาติโยมมาดูประเด็นว่าคำว่าคำว่าบรรลุธรรมแล้วมันปิดประตูอบายมันปิดยังไง ถ้าเรียนอภิธรรมเขาเรียกว่าความเห็นผิดเนี่ยมันนำจิตของบุคคลนั้นไปสู่อบายภูมิ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไปเกิดเป็นเปรตบ้างไปเกิดเป็นอสุรกายบ้างไปเกิดเป็นสัตว์ติรัจฉานบ้างเพราะเขาไม่รู้ทางไป แต่ถ้าคนเหล่านั้นรู้จักทางไปแล้ว คือสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นมามันเห็นถูก เห็นถูกมันก็เลยไม่ได้เห็นผิด เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม ผู้บรรลุธรรมเข้าใจธรรมะนะสติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม ร่างกายของเราเรียกว่ารูปเนี่ยในญาติโยมที่เรานั่งฟังมหาบุญช่วยบรรยายอยู่เนี่ยร่างกายเรียกว่ารูป ความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเขาเรียกว่านาม เนี่ยร่างกายที่เรานั่งที่เรายืนเรานอนเนี่ยคือรูปนะญาติโยมนะเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลงวิปริณามัตโถ อยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลงพลิกซ้ายย้ายขวาขยับหน้าถอยหลัง เนี่ยอยู่ได้เพราะความเปลี่ยนแปลง สังคตัตโถปรุงแต่งกันเกิดปรุงแต่งกันดับเปลี่ยนจากนั่งมาเป็นยืนเปลี่ยนจากยืนมาเป็นเดินเปลี่ยนจากเดินมาเป็นนอนเปลี่ยนจากนอนมาเป็นนั่งวันวันหนึ่งเราเปลี่ยนอิริยาบถนี่เนี่ยสังคตัตโถปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา สันตาปัตโถกระสับกระส่ายเร่าร้อนไปเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำ ไปเดี๋ยวก็ยืนไปเดี๋ยวจะกินไปเดี๋ยวก็ถ่ายเนี่ยเห็นไหมกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา นะปีละนัตโถเบียดเบียนกันเกิดเบียดเบียนกันดับเนี่ยดูสิญาติโยม สมเด็จพระราชาคณะสมเด็จเป็นพระก็ยังตาย นี่แหละเขาเรียกว่ามันเบียดเบียน เบียดเบียนกันรูปเก่าดับไปรูปใหม่เกิดขึ้นนั่น นั่นร่างกายเรียกว่ารูป คือคนที่ยังไม่ได้เจริญวิปัสสนามันเห็นกายว่าเป็นเราเห็นจิตว่าเป็นเรานั่งเนี่ย นั่งฟังบอกว่าเราเรานั่งเนี่ยนั่งร่างกายนั่งบอกว่าเรานั่งไปเอากายว่าเป็นเรา อันที่จริงร่างกายนั่งคือกายความรู้ก็คือจิตไม่ใช่เรา แต่เราไม่ได้เจริญสติเวลานั่งก็บอกว่าเรานั่ง เวลารู้ก็บอกว่าเรารู้ เวลานั่งเป็นทุกข์ก็บอกว่าเราทุกข์เห็นไหมญาติโยม กายเป็นทุกข์แต่ไปเอาบอกว่ากายเป็นเรา เมื่อเอากายเป็นเรามันไม่ได้ทุกข์แต่กายใจเราทุกข์ด้วยเพราะเรายึดกายว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนสาวกทั้งหลายว่าเอวังภาคาจปนัสสะสะสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตตินะ อันหนึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงแสดงแก่สาวกทั้งหลาย ส่วนมากอย่างนี้เนืองเนืองอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังใช่ไหมรูปไม่เที่ยงนะ รูปไม่เที่ยง เนี่ยคำว่าเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามความพอใจเป็นโลภะแต่เวลาพอใจไปบอกว่าเราพอใจ เวลาไม่พอใจก็บอกว่าเราไม่พอใจ เวลาความพอใจเนี่ยอันที่จริงและความพอใจเป็นโลภะ แต่เวลาความพอใจเกิดขึ้นเราได้ทานอาหารอร่อยแม่ถูกใจเราว่างั้นไปเอาความพอใจมาเป็นเรา นี่คือโมหะแล้วหลงหลง หลงความพอใจว่าเป็นเรา การเห็นธรรมะอย่าไปคิดว่าต้องเห็นนอกฟ้าป่าหิมพานต์ที่ไหน เห็นธรรมะก็คือเห็นรูปธรรมและก็เห็นนามธรรม เห็นกายและใจนะมันไม่ใช่ตัวเราของเรา แล้วมันก็จะไปละความเห็นผิด มันไม่หลงผิดเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมตัวทิฏฐิความเห็นผิดหรือภาษากิเลสท่านเรียกว่าสักกายทิฏฐิความเห็นผิดกายว่าเป็นเรา ความเห็นผิดว่าจิตเป็นเราเนี่ยยืนก็บอกว่าเรายืน เดินก็บอกว่าเราเดิน นั่งก็บอกว่าเรานั่งนอนก็บอกว่าเรานอน อันที่จริงที่ยืนก็คือกายไม่ใช่เรา ที่นั่งก็คือกายที่เดินก็คือกายที่นอนก็คือกาย และตัวรู้ล่ะ ตัวรู้ก็คือใจไม่ใช่เรา ท่านจะบอกว่าผู้ใดมีปัญญาเข้าไปเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเมื่อใดมันจะถอนอัตตาออกจากคำว่าเราเมื่อนั้นอัตตาแปลว่าเรา เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็เกิดสุญญตา แปลว่าว่างเปล่าจากตัวตน ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็ไปยึดผิด คนที่เจริญวิปัสสนาเข้าใจมันละความเห็นผิด ถ้าสติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามเนี่ยปิดประตูอบายได้ในภพที่สอง ภพที่เราเป็นอยู่เนี่ยเขาเรียกภพนี้ตายจากภพนี้ไปเกิดภพหน้าเขาเรียกภพที่สอง ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านแสดงอิมินาปณญาเนนะ สมนาคโตวิปัสสโกพุทธศาสเน รัฐสาโสรัฐปฏิโทนิยตคติโก จุลโสตาปโนนามะโหติเนี่ยท่านบอกว่าบุคคลใดได้เข้าใจเรื่องรูปเรื่องนามตามความเป็นจริง บุคคลนั้นชื่อว่าได้ที่พึ่งได้ความเบาใจในพระพุทธศาสนานี้ มีคติภพอันเที่ยงชื่อว่าจุลโสดาบัน คือมันปิดประตูอบายภูมิในภพที่สอง แต่ถ้าเกิดว่าบรรลุธรรมจริงๆมันก็ปิดประตู แน่นอน ละความเห็นผิดเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม สติไม่ฟั่นเฟือน แล้วมันก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า นี่คือพูดถึงเรื่องพระธรรมนะพระธรรมที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติแล้วมันปิดประตูอบายเพราะมันละความเห็นผิด เวลาปวด เมื่อยป่วยไข้ไม่สบายเจ็บขาปวดท้องปวดหัวคนคนเข้าใจธรรมะเขาไม่ทุกข์กับกาย ที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์นะที่ปวดขาปวดก้นคือกายทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ จิตนึกคิดว่าลูกหลานมันไม่ดูเรา แพทย์หมอพยาบาลไม่เอาใจใส่เรา ถ้าคนไม่มีธรรมะจะนึกพึ่งคนอื่น แต่ถ้าคนมีธรรมะเขามีสติอยู่กับจิตถ้าจิตนึกคิดโอ้นี่นามคิดถึงแพทย์ถึงหมอ เวลาจิตคิดถึงลูกถึงหลานโอ้นี่จิตคิดถึงลูกเป็นจิตอีกขณะหนึ่ง คิดถึงแพทย์ถึงหมอขณะหนึ่ง จิตคิดถึงลูกถึงหลานอีกขณะหนึ่ง จิตคิดถึงบุรุษพยาบาลก็อีกอ๋อจิตแต่ละขณะมันก็เป็นคนละขณะมันไม่เที่ยงไม่ใช่เรา ความคิดความนึกมันเป็นนามธรรมไม่ใช่เรา เรารู้เราเข้าใจสติเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามนอนเป็นทุกข์รู้ว่ารูปเป็นทุกข์ จิตคิดเรื่องโน้นจิตคิดเรื่องนี้เห็นนามเป็นทุกข์สติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนาม จึงไม่หลงตาย ส่วนผู้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้เจริญวิปัสสนาโอกาสหลงตายมากญาติโยม โอกาสหลงตาย เวลาป่วยไข้ไม่สบายเนี่ยมัน มันไม่มีวิธีวางใจยังไง ก็คิดถึงลูกถึงญาติถึงมิตรอ้าวเวลาอยู่ท่ามกลางญาติก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ ถ้าพ่อแม่ไม่สนใจน้อยใจว่าเขาไม่สนใจเราเห็นไหม ทุกข์แล้วโยม มันไม่รู้วิธีวางใจ ถ้าพี่พี่น้องน้องไม่เอาใจใส่ไม่ดูแลน้อยใจ เขาไม่รักเราเขาไม่ดูใจเรา ทุกข์ใจถามว่าใครใครทุกข์อ่ะเรา นี่มันมันหวังพึ่งคนอื่น อ้าวไปอยู่โรงพยาบาลถ้าแพทย์หมอไม่ค่อยเอาใจใส่น้อยใจ แพทย์หมอพยาบาลโรงพยาบาลนี้มันก็ไม่ดีเพราะมันไม่สนใจเรา ไม่เอาใจใส่เราเห็นไหมหวังพึ่งคนอื่น ถ้าคนหวังพึ่งคนอื่นอย่างนี้เขาจะหาความสุขไม่ได้และเขาจะประสบพบกับความทุกข์ เนี่ยมันเป็นเรื่องเหตุเรื่องผลนะที่เราต้องพูดต้องคุยกันชีวิตนี้ไม่นานนะญาติโยมนะ เดี๋ยวเราก็ต้องอำลาพาจากกันไป ความตายนะมันเป็นสัจธรรมแห่งชีวิต หนีไม่พ้นหรอก ในสังสารวัฏนี้ถ้าเราจะต้องยังไม่สิ้นกิเลสมันต้องเกิด แม้เราไม่อยากเกิดมันก็ต้องเกิดเพราะมันมีหน้าที่ หน้าที่ของกรรมนำเกิดเมื่อมีกิเลสมันก็ทำกรรม เมื่อทำกรรมก็เกิดผลคือวิบาก และจะหนีพ้นไหมนะเขาเรียกว่าสังสาระทุกข์ทุกข์ในสังสารวัฏถ้าเรายังเกิดอยู่เป็นอย่างนี้ญาติโยม เจ็บหัวปวดท้อง ไม่มีเวลาสิ้นสุดเลย ถ้าเราจะสิ้นสุดก็ต้องเข้าสู่ประตูพระนิพพานที่พระพุทธเจ้าว่า เตสังวูปสโมสุโขนผู้ใดเข้าไปสงบระงับสังขารได้ ผู้นั้นจะมีความสุขอย่างนี้คำว่าสงบระงับในกองสังขารก็วางกายวางจิตได้ กายเป็นทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์ตามถ้าคนใดทำใจได้อย่างเนี้ย นั่นชื่อว่าเข้าถึงธรรมะ จิตคิดถึงเรื่องโน้นจิตคิดถึงเรื่องนี้รู้จิตว่าโอ้นามไม่เที่ยง นั่นชื่อว่าเข้าถึงธรรมะใจไม่ทุกข์มันเป็นเรื่องของรูปมันเป็นเรื่องของนาม สติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามนั่นแหละเขาเรียกว่ามีที่เกาะมีที่ยึดนะมีที่เกาะที่ยึดอย่างไรก็ตามญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อย่าประมาทกันนะมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลเราก็ทำกันไป น้อยมากอย่าได้กำหนดนะมีโอกาสมีเวลาเราก็สร้างบุญสร้างกุศลกันมีโอกาสทำบุญทอดกฐินเราก็ทำกันไปมากน้อยอย่าได้กำหนด ต้องคิดบวกลบคูณหารอย่าให้กระทบตนเอง ทำบุญนะช่วงนี้เป็นช่วงงานบุญ โยมจะทำบุญก็แบ่งหารออกหลายๆส่วน นะ ทำบุญทอดกฐินทำบุญทอดผ้าป่าทำบุญขุดน้ำบ่อทำบุญก่อศาลาทำบุญสร้างถนน อ้าวทำบุญ ให้ทานแล้วก็มาศีล ต้องมีศีลด้วยนะญาติโยมนะไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมชีวิตนี้จะมีค่ามีราคาก็อยู่ที่การทำความดี ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์หมดเวลาแล้ว อาตมาภาพผู้บรรยายก็ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าธรรมะคลายทุกข์ลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมา ใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร